นี่ที่เขาร้องไอ้ผัวไอ้แอนไง
สวัสดีครับ ผมลุงชัยนายบ้านนา
แต่เมื่อกี้เขาร้อง
Channel นะครับผมวันนี้นะครับมาทาน
เย้กล้าชมมาดิ
จิ้มจุ่มนะครับที่ร้านอิสานอินดี้นะครับที่บ้านนานครนะครับพิกัดบ้านนานคร ตำบลนาตาลอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม มาทานด้วยกันนะครับ ผมวันนี้นะครับก็เป็นวันรวมญาตินะครับ หลังจากที่ทำบุญให้คุณแม่ คำชยวชะนะครับ ผมก็ลูกหลานนะครับก็มาทานอาหารร่วมกันนะครับ ผมที่ ร้านอิสานอินดี้นะครับ ผมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาแล้วก็มี อะไรหลายๆอย่างนะครับ ผมนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่อบอุ่นนะครับ ผมนะ ก็อาหารการกินก็มีเยอะนะครับ ก็มียำแล้วก็ จิ้มจุ่มนะครับผม นะครับ
กุ้งแช่น้ำปลา
น้องๆลูกหลานนะครับ
ปลาจุ่มเกลือทุกอย่าง
เจ้าภาพของเราวันนี้ก็คือนี่นะครับ เป็นพี่สาวของผมเองนะครับ เป็นพี่สาวของลุงชัยนะครับผม วันนี้นะครับ
จะว่าโอ้สบายใจเลยกู
พี่สาว เจ๊ตุนนะครับ ผมถูกหวยนะครับ ถูกหวยนะครับ
สบายใจเลยว่ากินเลย
เลี้ยงไม่อั้นนะครับ เลี้ยงไม่อั้นนะครับ ผมเลี้ยงไม่อั้นนะครับ ต้องการอะไรก็สั่งได้เลย นะครับเหมาทั้งร้านเลยนะครับ ผมนะครับ นั่นก็เป็นเสี่ยเป๊กนะครับ เสี่ยเป๊กก็เป็นหลานชายของผมเองนะครับ วันนี้ก็เสี่ยเป๊กบอกว่ารับเป็นเจ้ามือครึ่งหนึ่ง นะครับ ผมประมาณ เท่าไหร่ดีนะสัก4,000-5,000 เองขนหน้าแข้งไม่ร่วงบอกนะครับ ว่างั้นนะครับผม ครับเอาละครับคลิปนี้นะครับ ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์และกดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงชัย
ไปแล้วมาให้ร้าน
ไลฟ์ป้านา Channel นะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับ ผมแบ่งปันมือพี่น้องนะครับผม เอาละครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ